สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวเราต้องมาสรุปกันแล้วเรื่องของบัลลังก์ดอร์ครับ ใครเป็นผู้เข้าชิงกันบ้างฮะ คือฟรองฟุตบอลได้เสนอรายชื่อ สามสิบ ผู้เล่นครับ เข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีรางวัลบัลลังก์ดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยแข้งจากพรีเมียร์ลีกติดโผมากที่สุดครับ สิบสี่ คนเลย แต่ตัวเต็งเนี่ยน่าจะเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับ ที่เจ้าตัวคว้าแชมป์โคปาอเมริกากับอาร์เจนตินาได้ครับแต่ในรายชื่อ สามสิบ คนแข้งเรือใบของเรามีหลายคนเลยครับ ก็มีทั้งเควินเดอบรอย ฟิลโฟเดน ริยาดมาเลส รูเบนดีอาส และก็ราฮีมสเตอร์ลิงครับ สเตอร์ลิงนี่แม้ผลงานในลีกจะไม่ดีแต่ผลงานกับทีมชาติอังกฤษนี้ไม่ธรรมดาครับ พาทีมชาติอังกฤษเข้าชิงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแหละครับ น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีชื่อเข้าชิงบัลลังก์ดอร์ครับแม้ผู้เล่นจากพรีเมียร์ลีกจะติดเข้ามาเยอะครับ แต่นักวิเคราะห์ก็ยังยกให้เมสซี่เนี่ยเป็นตัวเต็งรับรางวัลสมัยที่ เจ็ด หลังจากยิงไป สามสิบแปด ประตูจาก สี่สิบเจ็ด เกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์โกปาเดเลครับ รวมถึงอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้คือแชมป์โคปาอเมริกากับอาร์เจนตินา เมสซี่เนี่ยมีภาษีดีกว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับที่โชคร้ายผลงานปีที่แล้วดีมาก แต่บัลลังก์ดอร์ถูกยกเลิกไปเพราะโควิด สิบเก้า ครับ ส่วนอีกรายที่มีโอกาสสอดแทรกมาคว้ารางวัลนี้ก็คือจอร์จินโญ่ครับ ที่พาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมถึงแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ กับอิตาลีด้วย ส่วนอีกรางวัลครับ นั่นก็คือยาซินโทฟี่ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็คือรางวัลของผู้รักษาประตูนั่นแหละครับ แข่งเรือใบเราส่งเอเดซอนเข้าประกวดครับ แล้วก็มีลุ้นได้รางวัลนี้ด้วยครับ โดยเอเดซอนเนี่ยสร้างผลงานช่วยเหลือทีมเรือใบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และคว้ารางวัลถุงมือทองคำ สอง ปีติด จากผลงานเก็บ สิบเก้า คลีนชีทครับ นอกเหนือจากนี้เขายังคว้าแชมป์คาราบาวครับ แล้วก็เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมถึงโคปาอเมริกากับทีมชาติบราซิลด้วยครับส่วนคนที่จะมาลุ้นแย่งกับเอเดซอนเนี่ยก็น่าจะมีเมนดี้ครับผู้รักษาประตูจากเชลซีที่ประสบความสำเร็จในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ครับ แล้วก็โดนารูม่าเลยครับ อันนี้ก็แน่นอนพาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ต้องรอดูกันครับว่าใครจะได้รางวัลนี้เอเดซอนก็ถือว่าเต็งอยู่พอสมควรนะส่วนข่าวลือการย้ายทีมครับก็มีออกมาให้เห็นเหมือนกันหลังจากที่เฟรานตอเรสเนี่ยทำผลงานได้ดีกับทีมชาติสเปนครับยิงไป สอง ประตูในเกมเจอกับอิตาลี โดยตอเรสเนี่ยมีข่าวกับบาร์เซโลนาครับอย่างว่าเลยครับพอตอเรสไม่ค่อยได้ลงกับแมนซิตี้แต่ไปทำผลงานดีกับทีมชาติสเปนข่าวการย้ายทีมมันเลยออกมาครับแต่ตอเรสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แล้วว่ามันก็มีข่าวลือเกิดขึ้นมาเสมอแหละครับ มีข่าวลือเป็นพันๆออกมาทุกวัน คือตอนนี้เนี่ยตน enjoy กับการได้ออกมานอกบ้านไปชมเมืองแมนเชสเตอร์มากขึ้น นี่เป็นเมืองที่มีหลายๆสิ่งให้ทำข้อเสียเดียวคือเรื่องอากาศแหละครับที่นี่ก็แทบจะปฏิเสธไปเลยครับว่าโอ้ข่าวลือมันมีเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้สนใจย้ายไปบาร์เซโลนาเท่าไหร่ครับเห็นฟอร์มเฟรานตอเรสกับทีมชาติสเปนแล้วก็อยากให้เป๊ปใช้งานบ่อยขึ้นนะพักหลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดเดียวเท่านั้นจากห้าเกมหลังสุดครับแล้วก็เป็นเกมกับวีคอมในคาราบาวครับเสียด้วย และนี่คือข่าวสารที่ผมเอามาฝากในวันนี้ครับคืนนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมีเตะกันหลายคู่เลยทีมชาติอังกฤษก็มีใครอยากติดปลายนวมแอดไลน์ไปได้เลยครับ แอท อัลฟ่า แปดแปด อินโฟ อัลฟาตัวใหญ่แปดแปดตามด้วย info ตัวเล็กครับหรืออีกวิธีหนึ่งใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ